สวัสดีนะครับ เพื่อนๆทุกคน วันนี้วันนี้อยากจะมารีวิว อานจักรยานซะหน่อย เป็นอานของ fizik รุ่นใหม่ ชื่อว่า fizik Argo Vento Argo นี่ มันจะมี รุ่นใหม่มันจะมีสองตัวนะครับ คือ Vento Argo กับ Vento Tempo ซึ่งตรง ตัว Tempo มันจะตรงนี้มันจะต่างกัน ข้างหน้านี้รู้สึกว่ามันจะมันจะแบนกว่ามั้ง ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะ ตามรูป คือตัวนี้ตัวนี้มันจะงุ้มลงอย่างนี้ฟึบอย่างนี้นะครับ อ่า ตัวนี้อ่า ลองมาแล้วประมาณหนึ่งอาทิตย์ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ ก็ อ่า สิ่งที่มันเปลี่ยนไปจากเดิมของ fizik ก็คือ อ่าที่เห็นได้ชัดก็คือ ราง รางราง อานนะครับ อันนี้เป็นตัว อาร์ วัน คือตัวตัวท็อปของ ของรุ่น คือเป็นรางคาร์บอน ที่มันเปลี่ยนไปก็คือ ตรงนี้มันจะ มีขีดบอกแล้ว มีขีดบอกว่าอันนี้อยู่ตำแหน่งตรงไหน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 นะครับ เวลาเราเซต เลื่อนไปเลื่อนมามันก็จะง่ายขึ้น ต่างกับตัวเก่า ตัวเก่านี้ ตัวเก่ามันจะเป็นอย่างนี้ นะ มันจะเป็น มันจะเป็นอ่า เอา ผ้า คาร์บอนมาพัน นี่ นี่พันอย่างนี้ ซึ่งทำให้การเล็งอะไรเนี่ยมัน มันจะยากอยู่นะ มันจะยากอยู่ ต้องจำว่า โอ้ ต้องมา mark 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 นี่ ซึ่งเห็นเคยเห็นพวกโปรมันก็จะเอา อะไรมาขีดไว้เนาะ เป็นสีสี มันจะได้จำว่าอยู่ตรงไหน ซึ่งตัวนี้ก็คือ อ่า อาร์ วัน อ่า Antares อาร์ วัน ความแตกต่างของมันก็คือ อันนี้จะกว้างกว่า สังเกตนะครับน่าเห็นไหม กว้างกว่าเยอะ ตรงช่วง ช่วงปลาย ช่วงนี้กว้างกว่า นะ อ่า วัสดุหนัง ก็เปลี่ยนไป เปลี่ยนไปอย่างชัดเจน อันนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆไอ้พวก Specialized Power อย่างนี้เนาะ หนังมันจะคล้ายๆอย่างนั้นละ อันนี้ยังเป็นพวกเหมือน เป็นหนังแท้อยู่ ไม่ใช่เป็นหนัง เป็นหนังแท้ เป็นหนัง ออกเป็นหนัง อันนี้เป็นเหมือนเป็น กำมะหยี่หรือเป็นอะไรเนาะ อันนี้เปลี่ยนไป นะ แล้วก็ การวางตัวของราง นี่รางนี้ก็ ก็เปลี่ยนไปนะครับ นี่ดู หนัง การเก็บหนัง มันมันต่างกัน อันนี้จะ นี่ เอาหนังมาปุ๊บ แล้วก็แปะตรงนี้แล้วติดกาวเนาะ อ่า ติดกาว ซึ่ง อันนี้ไม่ละ มันจะเป็นเหมือนกับการขึ้นรูปแบบใหม่ คือตัว ตัว ตัวฐานนี้มันจะแปะลงไป อยู่บน อยู่บนโฟม จะไม่เอาหนังมาหุ้มตรงนี้แล้ว แล้วติดกาวตรงนี้แล้ว จะไม่มีตรงนั้นแล้วนะครับ อ่า อ่า ตรงนี้สเปคไม่ได้บอกเนาะว่าเท่าไหร่เนาะ กว้างเท่าไหร่ ผมไม่รู้นะ แต่ว่าความยาวจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ อ่า มันอยู่ที่ สองร้อย เท่าไหร่นะ สองร้อยหกสิบห้า สองร้อยหกสิบห้ามิล ตรงนี้มาตรงนี้ สองร้อยหกสิบห้ามิล แล้วก็ ถ้าเป็น ถ้าเป็น อ่า power Spray Power Expert มันจะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ เนาะ แล้วก็มีรุ่นหนึ่ง รุ่นนี้ นี่ อ่านเยอะมาก <laughs> ซื้อมาลองมาก ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า นะครับ ดูแล้ว ดูแล้ว เหมือนจะใกล้ๆกัน แต่ผมชอบตัวนี้มากกว่า ตัวนี้นั่งแล้ว ยังไงไม่รู้ แล้วก็เรื่องถัดไปที่จะพูดเนาะ ก็คือ อ่า ส่วนตัวแล้วจะชอบนั่ง จะชอบนั่งตั้งแต่ตรงนี้ลงมา ตรงนี้ลงมานะ ตรงนี้แทบจะไม่นั่งเลย เพราะนั้นก็เลยจะชอบอานที่ ที่แบบว่าตรงนี้ค่อนข้างจะเวลาเซตแล้วมันเหมือนจะให้มันขนานพื้นได้ เวลานั่งแล้วจะได้รู้สึกว่าเออมัน มันไม่ไหลนะ อ่า น้ำหนัก น้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ อ่า เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง น้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ ตาม ตามอันนี้นะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้ากรัม มัน แล้วก็มีความกว้างทั้งหมดสองอย่าง ไอ้สองขนาด ตรงก้นนะ ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วก็มีอันหนึ่งร้อยห้าสิบ อ่า ก็เลือกเอาว่าชอบแบบไหน แต่ผมชอบ หนึ่งร้อยสี่สิบ เพราะว่ามันเบากว่านะ <laughs> แล้วเรานั่งหน้าก็ไม่รู้จะไปซื้ออันที่มันใหญ่กว่าทำไมเนาะ อ่า เสร็จแล้วทีนี้ก็ ตัวนี้ได้คะแนนรีวิวของ เว็บ เว็บไซต์ road dot cc เนาะ ได้คะแนนอยู่ที่ สี่ดาว นะสี่ดาว แต่ก็ อย่างว่าแหละคือ อานนี่มันมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากก็คือแล้วแต่ แล้วแต่ก้นเลยชอบแบบไหน นั่งอันไหน อ่าอันที่รีวิวว่าดีอาจจะบอกอาจจะไม่ดีก็ได้เนาะ อ่า อ่าความรู้สึกตอนนั่ง ก็จะมีความรู้สึกว่า มีมีอะไรกดอยู่ตรงนี้อยู่นะ เพราะว่าตรงนี้มันหายไปเยอะเนาะ เวลานั่งก็รู้สึกแบบ กดตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนมีมี pressure กดตรงนี้เยอะกว่า ปกติ แต่ก็ ก็โอเคไม่ไม่รู้สึกว่า ไม่รู้สึกว่าแย่หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ อืม แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ ที่เว็บมันบอกเนาะ road dot cc มันบอกว่า รางตัวนี้แต่จริงๆก็เป็น เป็นเรื่องปกติของรางคาร์บอนเนาะ มันจะเป็นอัน เป็นเป็นเป็นรูปเป็นรูปไข่เพราะฉะนั้น ถ้าจะซื้อหลักอานอันนี้มาใช้ต้องรู้ว่าหลักอานคุณใส่ รางคาร์บอนได้ได้ไหมนะ ไม่ใช่ว่านึกอยากจะซื้อมาใส่ก็ซื้อนะครับ งั้นคุณอาจจะเหวอแดกได้นะครับนะ เออ ตัว padding ก็ ค่อนข้างหนา ตรงนี้หนาเลยหนาใช้ได้ หนาแต่ว่าน้ำหนัก โอเคไม่ไม่ ไม่หนักมาก แล้วก็ มีมีให้เลือกสองรางนะครับ รางคาร์บอนกับรางรางเทียม นะซึ่งเป็นรางรางรางตัวรองลงมาของของ fizik ใครสนใจนะครับรุ่นนี้มีวางขายอยู่ที่ร้าน ไบดี อ่าเจริญจักรยานดีขอนแก่น อันนี้ผมซื้อมาจากเจริญจักรยานดีขอนแก่น อืม ใครสนใจก็ แวะไปดูได้ที่ร้านตอนนี้เหลืออยู่สองอัน เป็นรางเทียม หนึ่งร้อยสี่สิบกับหนึ่งร้อยห้าสิบ ซึ่งก็ไม่รู้ว่า จะมีคนไปซื้อแล้วหรือยังนะครับ ยังไงก็สั่งได้ เฮียเขาจัดการให้ สบายมาก โอเค สงสัยอะไรก็ ถามมาแล้วกันนะครับ วันนี้ก็เท่านี้ก่อน สวัสดีครับ